ต่อที่ EP ที่ 3 นะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ โอเค หลังจาก EP ที่ 2 เราเหลาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับนะพี่เขาทำเยินมาเลย ผมก็ต้องพยายามเหลาให้มัน แค่อะไรอ่ะให้มันได้นะครับ ระดับนะครับ เนี่ย ก็สภาพนี้ครับนะโอเคนะครับ เหลาให้แหลมแล้วนะครับ แล้วส่วนตัวนี้แจ็ครถนะครับ เหลาให้แหลมเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สีเขียวเนี่ยสายสีเขียวเป็นสายไม้นะครับ ก็นะครับเหลาเรียบร้อยนะครับ ให้ทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาพี่เขากลับไปนะเดี๋ยวผมแยกสายแล้วเราจะมาเชื่อมต่อกันนะครับ ปุ๊บนะครับเดี๋ยวขอแกะหาโอเคนี่คู่นี้นะ คู่นี้นะครับ ก็ เอาสีเหลือง ใส่แจ็ครถนะครับนะใส่เข้าไป นะครับ ก็ถูกเหลาแล้วทั้งคู่แล้วนะครับเห็นไหม นะครับโอเค สีเหลืองเส้นหนึ่งนะครับ คู่สีเขียว แบบนี้นะครับเดี๋ยวหยิบคู่มันก่อน นะครับโอเคนะครับ โอเคสวมแจ็ครถเข้าไปนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จบแล้วโอเคนะครับ เตรียมเชื่อมต่อโอเค ตอนผมเปิดเข้าขึ้นมา ผมไม่แน่ใจว่า พี่เขาไปเปลี่ยนช่องมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะ คืออย่างเงี้ยคือมาผมเจอแบบนี้ครับ168472นะครับ อันนี้เป็น168475อันนี้เป็น168460อันนี้เป็น168425ก็เลยงงว่า คือยังไงอะ จะบอกว่าพี่เขาตั้งช่องมาไม่ตรงหรือเปล่าก็ไม่รู้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถามพี่เขานะครับแต่แค่สงสัยว่าทำไมเป็นคนละความถี่แต่ผมจะตั้งให้เป็นความถี่เป็นเดียวกันโอเคนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับ ICOM ตัวนี้นะ ICOM ตัวนี้นะครับ ICOM ตัวนี้นะครับเป็น168475นะครับพี่ก็ตั้งวอล์กมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นปุ่มV/M นะครับก็คือเข้าช่องกับไม่เข้าช่องนะ
信号模式
นี่ครับเห็นไหม อันนี้เป็น
频率模式。
ห้อง Memory นะครับหน้าในห้อง Memory พี่กันนะ
信号模式。
อันนี้กับไม่ กับอันนี้ในห้อง Memory นะครับห้อง Memory เขาเลข1นะครับ พี่ก็เปิดบล็อกมาแล้วนะครับอันนี้
频率模式。
ไม่ Memory นะครับโอเคเดี๋ยวผมตั้งส่วนมากถ้าเป็นรุ่นเนี้ยที่ผมสังเกตนะครับมันจะต้องตั้งในช่องที่ไม่เป็น Memory นะครับต้องได้ไม่มีเลข1แบบนี้นะ
信号模式。
เนี่ยอันนี้มันเป็นเนี่ย ช่อง1กับช่อง1อันนี้คือแม่ Memory นะเราไม่เอา Memory ครับเราจะไปตั้งช่องที่ไม่ Memory แล้วกด V ทับ M อีกทีนะครับ วิทยุทั่วไปก็น่าจะมีครับ V ทับ M นะครับไม่เลข1ไม่มีมาแล้วใช่ไหมหายไปแล้วนะครับโอเคนะครับการเปิดบล็อกรุ่นนี้นะครับการเปิดบล็อกนะ การเปิดบล็อกนะครับนะกด นะครับกดที่เห็นไหมมันจะมีปุ่มนะครับ นี่มีเมนูนะครับ มีเลื่อนขึ้นลงนะครับ อุ้ย เดี๋ยวผมจับไปดีกัน มีเมนู มีปุ่มเลื่อนขึ้นลง มี X ออกนะครับ มี step มีอะไร TXP นะครับ save นะครับ scan walk นะครับ แล้วก็อะไรสักอย่างนะครับ เห็นไหมเมนู walk อยู่ที่ 4 นะครับ โอเค เดี๋ยวมาตั้งกันนะครับ กดเมนูครับ ตึ้มครับ นะครับ กดเลข 4 ไปเลยนะครับ รุ่นนี้มันจะตั้งค่า walk ได้แค่นี้นะครับ ตอนแรกพี่เข้ามาพี่ก็ตั้งนะครับ จะให้มันสมมุติเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข3ต้องกดเมนูอีกทีนึงครับ กดเมนูอีกทีนึงครับนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะวิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมาเสร็จปุ๊บนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนขึ้นนะครับ เป็นเลข4เลข5นะครับ นี่คือระบบ walk ระบบ walk ของมันนี่คือปิด off ก็คือไม่ใช้นะครับ โอเค ปุ๊บปุ๊บ off ก็คือไม่ใช้นะครับจากนี้รุ่นนี้จากที่ผมตั้งที่ผมเช็คมาแล้วนะครับ มันต้องอยู่ที่ประมาณ3นะครับ ข้อความ3 4มันจะหน่วงนานไปนิดนึงให้อยู่ที่3นะครับ เมื่อตั้งเสร็จปุ๊บให้กดเมนูอีกรอบนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วกดออกนะครับ นี่ก็คือ confirm ปุ๊บมันจะขึ้น off เลยโอเค สมมุติว่าปิด off ทำไงนะครับ กดเมนูครับ กดเลข4ครับ เลข4ครับ นะครับ โอเค กดเมนูอีกรอบหนึ่งครับ นี่ เพื่อให้ลูกศรวิ่งลงมานะครับ ปุ๊บ ลดลงมาครับนี่ ลดลงมาครับ off ครับนะครับ เมื่อมันตำแหน่งได้ปุ๊บที่เราต้องการปุ๊บเมนูอย่างนี้ใช่ไหมครับ กดเมนูอีกทีหนึ่งครับ ลูกศรนี้ครับ กดเมนูอีกทีปุ๊บ ให้มันขึ้นไปข้างบนปุ๊บแล้วออกครับ X ออกด้วยครับ หายครับบล็อกไม่มีละโอเคผมจะตั้งครับ ถ้าจะตั้งครับ กดเมนูครับ โอเคมันขึ้นมาแล้ว มันอาจจะค้างอยู่แล้วแต่รุ่นนะครับ ของผมจะไม่ขึ้นครับโอเค กดเมนูอีกทีหนึ่งครับนี่ครับ เมนูครับ เลื่อนขึ้นครับ เพื่อจะตั้งค่าไปเลข3นะครับ ตั้งค่าเสร็จปุ๊บกดเมนูอีกทีหนึ่งครับ นะครับ กด X ออกครับ นี่ครับบล็อกขึ้นมาแล้ว S box นะครับ รุ่นนี้จะตั้งได้แค่นี้นะครับ เหมือนกันครับ ตัวนี้ผมก็ตั้งให้พี่กันแล้วนะครับ ประมาณ3นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนความถี่ให้มันตรงก่อน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ครับ หรือเขาเป็น repeater ก็ไม่รู้นะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมตั้งให้ละกันให้มันตรงกันนะครับ เพราะผม จะได้สะดวกผมเป็น1ข้างบนนะ ข้างบนนะครับ ข้างบนเป็นนะครับ ข้างบนเป็น168472นะครับ ผมก็จะตั้งข้างบนเป็น168472เหมือนกันนะครับ168472นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเป็น1 6 8 4 7 2นะครับไม่ไปทำไมไม่ไปอ่ะอ๋อ มันเป็น2โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ เอาใหม่1 6 8 8 4 7 2ทำไมไม่ไปครับรุ่นนี้แปลกนี่ครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ไปนะครับนะ หรือเขาเป็นทำ repeater เราก็ไม่รู้นะ 4 7ไม่ได้นะครับผมว่าน่าจะเป็นที่ พี่เขาตั้งค่า ช่องความระยะห่างความถี่ไว้หรือเปล่า เนี่ยครับมันก็เดี๋ยวผมลองกดคีย์ดูครับ ถ้าเป็น1ถ้ากด168472มา168475ได้คือโอเคนะครับเดี๋ยวผมกดเปิดวอลลุ่มก่อน ผมจะพูดนะครับ เธอ โอเคเห็นไหมครับนี่ โอเคแปลว่าไฟโชว์ที่168472นะครับเขาตั้งเป็น repeater มานะครับนะโอเคเดี๋ยวผมเลื่อนปุ่มก่อน ปุ๊บอ่ะผมสมมุติผมเลื่อนปุ่มเป็น168460นะครับและตรงนี้มันก็เป็น168475นะครับเรากดคีย์ดูครับ โอเค 1 2 3 4 5โอเคนะครับน่าจะได้นะครับน่าจะเป็น repeater มาโทษทีนะมีเสียงวีดออกมาโอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อดูนะครับจากที่ผมทำกล่องตั้งค่าลิงก์ไว้แล้วนะครับโอเคนะครับเสียบเข้าตรงนี้นะครับนะเสียบเข้าตรงนี้ ปุ๊บนะครับ สังเกตนะครับสังเกตนะตรงนี้นะตรงนี้นะครับเห็นไหม มันจะมีติ่งที่มันเป็นหูฟังปุ๊บนะครับแล้วก็มีเชิดขึ้นไปไอ้ขาเชิดนี้ก็คือขาที่เป็นตัวของ อะไรนะตัวของ ไมค์นะครับต้องให้โชว์แบบนี้นะโอเคนะครับ ผมยังไม่เปิดบล็อกนะเสียบใช้ปกติก่อนนะครับโอเค นะครับวางก่อนนะ นะครับนะโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ทีละชุดนะครับ ทีละชุดเลยนะครับ นะกล้องตัวนี้อาจจะ นั่นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องเชิดขึ้นหน่อยจะได้เห็นกว้างๆหน่อยโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวผมต่อทีละเครื่องก่อนนะเอาคู่นี้นะ คู่นี้นะครับคู่นี้นะโอเคคู่นี้เสียบเข้าไปเครื่องนี้ก่อน นะครับโอเคสีเหลืองมีแจ็ครถนะครับใส่รูบนนะครับรู 3.5 นะครับไอ้รู 2.5 นะ อันนี้ 2.5 นะครับรูเล็ก 2.5 รูใหญ่ 3.5 นะมาตรฐานสากลนะครับ โอเคสีเหลืองใส่รูเล็กมีแจ็ครถเรียบร้อยนะครับเสียบเข้าไปครับ นะครับเข้าไหม โอเคเข้านะครับนะ บางทีเหลาเราก็ต้องดูด้วยนะครับเหลาเสร็จอาจจะไม่ได้เข้านะครับ นี่ครับ นี่นะครับโอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะกดจากเครื่อง to ผมจะกดจากตำแหน่ง ห้อง Echo นะครับนี่นะครับ ห้อง Echo นะครับเปิดบล็อกตรงนี้นะครับให้มันเป็นสีฟ้านะเอาเมาส์ขึ้นมาจับ โอเคนะครับบล็อกเปิดทำงานเรียบร้อยวิทยุเปิดบล็อกเรียบร้อยนะครับวางไว้ครับ นะครับวางเรียบร้อยนะครับโอเคผมจะกดคีย์ตอนนี้ผม มันอยู่ที่168472ผมจะกดคีย์ข้างบนนะครับ ปรับตัว AB ขึ้นไปข้างบน นะครับกดทดสอบนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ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  A ทำไม ไม่ได้ นะครับเพราะ repeater หรือเปล่า ทำไมพี่เขาถึงกดไม่ได้ นี่ ที่ไม่ได้เนี่ยเพราะเขาตั้งค่า repeater ไว้หรือเปล่า ผมเปิดปรับให้มันเป็น AB AB สินะครับโอเคกดคีย์ครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ มาเปลี่ยนคู่สิ ไม่น่าจะไม่ได้นะผมก็ลองจากเครื่องผมอยู่ นะครับเขียว ขาว เหลืองครับ โอเคนะครับ ทดสอบ เนี่ยครับเป็นที่เครื่องพี่เขาอะ ผมกดคีย์นะครับ กดคีย์มันไม่ไปเห็นไหม เนี่ย ไม่ไปผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนผม ทำไมเครื่องพี่เขาไม่ไป ไม่กระแทกด้วย ผมปิดบล็อกเครื่องนี้ก่อน โอเคปิดบล็อกครับ ทดสอบเนี่ยครับแม่เครื่องเขากดคีย์ไม่ได้อ่ะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเนี่ยครับเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วครับเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเป็นที่เสาหรือเปล่า เดี๋ยวผมกดคีย์ใกล้แล้วกันนะครับ พี่เขาส่งโลไว้หรือเปล่า น่าจะใช่อ่ะผมกดคีย์นะ ครับผมเปิดนะผมเปิดตัวนี้ประมาณสัก เปิดใหม่ นะครับ คู่ครับ1 2 3 4นะครับ4ประมาณเลข4นะครับนะเดี๋ยวดูซิว่าทำงานไหม1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4นี่ครับ นี่ครับทำงานอยู่นะครับนี่ทำงานอยู่ครับบล็อกทำงานอยู่นะครับ ผมว่าเป็นที่เครื่องพี่ก็นะไม่ได้เป็นที่เครื่อง <laughs> กล่องลิงก์แน่นอน นะครับโอเคนะครับกดนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3 4หานะฮะบล็อกทำงานนะครับ โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวผม ตั้งใหม่นะครับตั้งค่าบล็อกให้พี่เขาใหม่ น่าจะต้องประมาณสัก ถอดก่อน นะครับ ต้องเอาแบบเร็วๆนะครับ1เลย เมนู ปุ๊บโอเค บอกนะครับกดเมนูนะครับลดลงมา1เลยแล้วกันลองที่1เลย โอเคนะครับปิดเครื่องก่อน นะครับ โอเค นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ โอเคเข้าเรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องครับ คราวนี้วอล์กไวขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเค กดคีย์ครับดูครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เนี่ยผมกดคีย์แล้วมันยังไม่เข้าเครื่องพี่เขาเลยอะ ระยะทางมันไกล เนี่ยครับ เหมือนมันไกลมากเลยอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไกล เครื่องพี่เขามีปัญหาหรือเปล่า มีปัญหาที่ภาคส่งหรือเปล่าเนี่ย ทำไมกดคีย์แล้วมัน ตั้งตัวนี้เป็น300ดูครับ นี่ครับจากปัญหาที่เจอนะครับที่พี่เขาบอกว่ากดไม่ได้ขนาดปกติไม่มีเสาก็น่าจะต้องไวอยู่นะ นี่นะมีเสาก็ไม่เกี่ยวครับคนใกล้ๆอยู่แล้วนะครับใกล้ๆขนาดนี้ยังกดคีย์ไม่ได้ก็เลยว่า ภาค PA พี่เขามีปัญหาเดี๋ยวต้องเช็ค PA พี่เขา นะครับว่า กำลังวัตต์ตกหรือเปล่า นะโอเคนะครับผมตั้งกดดู ตั้งไวให้ไวขึ้นกว่าเดิมนะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เนี่ยผมใกล้ๆขนาดนี้กดคีย์เนี่ยมันไม่เข้าอ่ะ เนี่ยครับ เนี่ย มันต้องใกล้ๆผมว่า วิทยุพี่เขามีปัญหาหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะเนี่ย นี่ครับ เกิดอะไรขึ้น วิทยุมีปัญหาหรือเปล่า ทำไมกดคีย์ไม่ไปนะกดใกล้ๆได้ครับเนี่ยใกล้ๆได้นะเห็นไหม ใกล้ๆนี้แดงอันนี้แดงอันนี้เขียวนะครับเข้านี่เข้าอยู่นะเข้าเนี่ยครับ Zello เข้าอยู่นะ PA พี่ก็พังหรือเปล่า โอเคนะผมใกล้ๆเลยนะเราลองดู Zello ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9
1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7
เห็นไหมครับมันเป็นที่ PA พี่เขาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราตั้งค่าที่1อ่ะท้ายมันจะหายไง ปุ๊บถ้าท้ายมันหายมันก็ข้อความไม่ครบ จะตั้งค่าที่4ดูที่3ดู โอเคนะครับ ออกปุ๊บ โอเคนะครับกดคีย์ครับ ดูก็ดูวงไอเจน2เลยนะครับ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7
1 2 3 4 5 6
ใช่ไหมครับ เนี่ยน่าจะเป็นที่วิทยุพี่เขาแน่เลยเนี่ยมันใกล้อ่ะ ขนาดเดี๋ยวผมก็กดไกลเดี๋ยวผมเอาไว้ข้างหลังหน้าจอนะผมกดนะครับ อันนี้แดงนะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เห็นไหมมันไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เอาเปิดเร่งขึ้น เร่งขึ้นเยอะขึ้นหน่อยอ่ะ โอเคนะโอเคผมกดไกลๆดูครับดูดิไหม1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
โอเคนะครับ เร่งไปประมาณโอเคเดี๋ยวพี่ก็อาจจะต้องมาดูนะครับเดี๋ยวส่งวิดีโอครับอันนี้พี่ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดนะแค่บิดมาสุดนะครับเร่งเข้าไป1ขีดนะครับ1ขีดนะ2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด6ขีดก็ได้นะครับ6ขีดก็อยู่ประมาณบ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมงถ้า10ขีดเนี่ยอยู่ประมาณ10ขีดตรงนี้มันไปอยู่ประมาณ10โมงนะครับ5ขีดมันอยู่ประมาณเที่ยงนะเที่ยงหรือ11โมง6ขีดก็อยู่ประมาณเที่ยงหรือประมาณบ่ายโมงครับอ่ะเร่งตัวนี้ให้เยอะขึ้นนะครับตั้งค่า Vox อยู่ที่เลข3อ่ะคอยลองกดคีย์นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
โอเคได้นะ โอเคถือว่าได้ผ่านนะโอเคเดี๋ยวผมต่อ2เครื่องเลย ครับแล้วผมจะใช้เครื่องแดงลองกดคีย์ดูนะครับเครื่องดำลองกดคีย์ดูนะครับตั้ง2เครื่องเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวถ้า2เครื่องมันก็จะไม่มีวอล์กนะครับแต่ได้แน่นอนนะครับโอเคนะครับถือว่าโอเคผ่านแล้วนะครับน่าจะเป็น ตั้งค่าวอล์กที่2วิทยุเขาตั้ง low ไว้ด้วยนะครับพี่เขาตั้ง low ไว้ด้วยนะโทรศัพท์ Zello ผมตั้งให้แล้วนะครับแล้วก็เร่ง volume มาประมาณสักบ่ายโมงอ่ะประมาณบ่ายโมงนะพี่นะประมาณบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมงเฉียงประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ไปตั้งเป็น300กับ800หรือตั้งเป็น300หรือ1,000ก็ได้โอเค1,000ดีกว่านะครับ จะได้ตัดข้อความ ช้าหน่อยนะครับ แล้วพี่ก็ตั้งวิทยุ low ด้วยก็ต้องให้เขาไปตั้งเองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องตั้ง low เพื่อ กลัวรับไม่เพื่อไม่อยากรับสัญญาณทางอื่นหรือเปล่านะครับ โอเค 1,000นะ จะได้ตัดช้าหน่อย โอเคนะครับอันนี้ก็300นะ300 1,000 โอเคเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งครับ อุ้ยโทษทีครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0วอกกลับมาครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
โอเคนะครับนี่โอเคตั้งค่าไปหมดแล้วโอเคนะถือว่าได้แล้วนะครับโอเคนะครับตัวนี้นะครับพี่นะครับก็คือตรงเนี้ยเรามันเกือบปิดนะมันเกือบปิดแต่ไม่ปิดใช่ถ้าบิดไปมันก็จะเป็น7 โมงนะครับก็8 โมง9 โมง10 โมง10 โมงก็มาประมาณนี้นะครับ เที่ยงก็ประมาณนี้นะครับพี่บิด volume มาประมาณสักบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงครับแล้ว vox นะครับ vox ก็คือตรงนี้เมนูครับ vox มันอยู่ที่3นะครับเห็นนะ vox ตั้งค่าที่3นะครับไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะครับโอเคออกจาก vox ปุ๊บนะครับโอเคนะ มันก็ vox กลับมาอยู่นะครับโอเคส่วน Zello นะครับนะ Zello นะไปที่จุด3จุดไข่ปลานะครับ นะครับไปที่ตัวเลือกครับ ปุ่มกดเพื่อพูดครับ ปุ่มบล็อกครับ นะครับมาตรงนี้ตรงที่ปานกลางนะไอ้ตรงนี้ต่ำไอ้ตรงนี้ต่ำนะครับแถวบนนี่คือปานกลางนะครับเนี่ย ปานกลางนี่ต่ำนะครับโอเคมานะครับตัวเลขนะครับตัวเลขก็ตรงนี้เป็น300นะครับไอ้ตรงนี้ล่างเป็น1,100นะครับโอเคประมาณนี้ นะครับ แบ็กกลับไปนะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ถือว่าได้แล้วนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับเป็นที่ การตั้งค่าต่างๆแล้วก็เรื่องของแจ็คนะครับเหลามาเล็กไปหน่อย นะครับโอเคใช้ได้นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel ด้วยนะครับวันนี้มา พี่ที่เขาสั่งกล่องไปกล่องไซส์ใหญ่นะครับ ต่อไม่ได้นะครับ ก็เลยส่งเครื่องมาให้ผมตั้งค่าให้เลยทีเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับสมาชิกที่ดู YouTube ตั้งแต่ EP 1 EP 2 มานะ ดูปุ๊บนะวิธีการเหลาแจ็คประมาณไหนนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับเผื่อมันไม่เชื่อมต่อแล้วก็ดูร่องแจ็คในตรงนี้นะครับ มีผลนะครับ มีผลทำให้ระบบไม่เชื่อมต่อบางทีถ้าไปซื้อจากกล่องจากที่อื่นมาก็เหมือนกันครับ แจ็คจะไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ